เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่า สุ่มน้อยหมื่นสามเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เออ เฮ้ยมาแล้ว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  มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสุ่ม Stardust หนึ่งหมื่นสามพัน มาดูกันว่าเราจะได้อะไรแต่ก่อนหน้านี้นะที่ไปสุ่มมาจะเห็นได้ว่าหลอด Stardust ตรงเนี้ยคือ เก็บมาแล้ว สามพันสามร้อย ระหว่างทาง สามพันสามร้อย อ่ะ คือไม่ได้อะไรเลยคือเกลือมาก พูดตามตรง ได้ epic ก็เป็น epic ที่ไม่ดีอ่ะ ไม่เคยได้ super epic หรืออะไรเลยนะตรงเนี้ยคือดวงเกลือมากเพราะฉะนั้นขอกำลังใจหน่อยนะคะวันนี้วันเกิดด้วยสิบสี่มีนาคม ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด sub เยอะๆนะคะ เผื่อว่าดวงเรามันจะดีขึ้น เสียใจอะตาหวานไหมเนี่ยคือตู้แบบเนี้ยดวงมันเกลือมากเลยนะ ได้ Stardust สองเศษ ดวงมันเกลือมากแล้วมันพอมันไม่ได้ epic หรืออะไรแบบเนี้ยไอหลอดตรงเนี้ยจะเก็บช้ามาก ถ้าหมื่นหนึ่งไม่ถึงการันตีนี่คือจะวีนนะบอกไว้ก่อน แบบเนี้ยคือโอกาสได้ epic อะยากนะเอาตาหวาน อย่างน้อยอะ อ่ะลองดู มาเลยเหรอ epic อย่างน้อยอะคืออยากให้มันตาโอ้โหซอสพริก อย่างน้อยอะอยากให้มันตาหวานบ่อยๆมันจะได้เก็บไอ ช่องด้านล่างเนี่ยเยอะๆกดต่อเลย อืมอย่างน้อยให้มันตาหวานถ้ามันไม่ได้ super epic หรืออะไรก็ตามอะแต่มันจะเก็บหลอดได้เยอะไงมันจะเก็บหลอดด้านล่างได้เยอะ เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่า สุ่มน้อยหมื่นสามเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะ เออ เฮ้ยมาแล้ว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  ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ เฮ้ยมาแล้ว Oh my god Oh my gosh โอ้ยได้ก่อนการันตีแฮะ Oh my gosh ความสวย Oh my god Oh my god Oh my gosh เว้ยตอนแรกฉันบ่นนะแต่ก็แบบสุดท้ายชีก็ออกก่อนการันตีอ่ะ ก็โอเค ก็โอเคค่ะ นกอีก่อย ดีนะคะ super epic นกอีก่อย เออ อ่ะ เอาให้มันถึงการันตีไปเลย อืม อันนี้เกลือละ โอเค กดต่อ อย่างน้อยก็ให้มันได้ epic อะเออ จะได้เก็บหลอดด้านล่างได้เยอะๆ นะ ขอร้อง ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร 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 ฉันต้องกดเท่าไหร่วะ ถึง ถึงมันจะเต็มหลอดเนี่ย คือถ้ามันได้เป็นแรอะได้แปดสิบ ก็ถือว่าได้เยอะ แต่ก็ยังไงก็สู้ epic ไม่ได้ เพราะ epic คือสองร้อยอะ ตอนนี้คือเหลือเจ็ดสิบโลนะ หลังจากนี้ก็คงน่าจะเกลือสนั่นนะเนาะ ดูสิ ไม่ได้อะไรเลยอะพูดตามตรงนะ การที่ได้หนึ่งตัวก่อนการันตีอะคือ คือเลยมากในตู้ที่เป็นแบบ super epic อะฉันว่ามันควรได้มากกว่านี้ เนี่ยเห็นปะคือไม่ได้เลยเลยอะแม้แต่ตัว rare ก็ยังไม่ได้อะเศษได้มาหนึ่งเศษอะเออ คือมันก็แรงอยู่นะฉันว่าอีนกอีก่อยนี่ก็แรงมาก เป็นตู้ที่แรงมากอะตาหวาน ตาหวานวะโอเค ได้หนึ่งตัว เริ่มเลย อ่ะขออีกสักตัวหนึ่ง แบบสร้างตำนานเลอค่า วันนี้วันเกิดนะคะ Dave Sister เฮ้ย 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 Oh my god สองตัวก่อนการันตีเฮ้ยมาจริงว่ะ Oh my god ดวงวันเกิด Oh my god Oh my goodness Oh my goodness Oh my goodness สองตัวก่อนการันตี โอเค ฉันพอใจละ ฉันพอใจละ Oh my god Oh my god สองตัวก่อนการันตี ได้เลยใช่ปะ แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งเออมันเลิศอะมันเลิศเออ ดวงวันเกิดนะคะ ดวงวันเกิด
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
ได้สามตัว เลอค่ามากๆ โอเค อะสี่สิบโลอะ อ่ะ ลองโชว์ปาฏิหาริย์สิสี่สิบโล มีปาฏิหาริย์ไหมคะ เดฟซิสเตอร์ ถ้าได้ตัวนี้คือจะเวอร์เกินนะ มีปาฏิหาริย์ไหมคะ เดฟซิสเตอร์ มาแล้วตาหวาน เออ ได้ตัวหนึ่งนะ โชว์ปาฏิหาริย์สิคะเดฟซิสเตอร์ เริ่มเลย วันนี้วันเกิด วันนี้วันเกิด การที่ได้ common rare เยอะๆก็ดีนะ เพราะว่ามันจะได้เก็บผงการันตีได้แบบไว เออ อ๋อไม่ได้ได้ epic เป็นมะเดื่อด้วยประเด็นน่ะ มึงให้กูเป็นนักพยากรณ์หรืออะไรก็ได้นะ ไม่ต้องมาเป็นมะเดื่อก็ได้นะ ยี่สิบโลสุดท้ายนะคะอ่ะ เริ่ม โอเค รอบนี้เกลือ อ่ะ รอบสุดท้าย สิบรอบสุดท้าย เริ่ม รอบสุดท้าย เอาแบบเลิศๆ โอเค จบตาแดง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าได้สองตัวเลยก่อนการันตี แล้วก็ได้การันตีอีกตัวหนึ่ง เท่ากับวันนี้ได้สามตัว ดีมาก โห แล้วมันมีแพ็คแบบนี้มาขายอีก แล้วคือแพ็คแบบนี้ดีไง แต่คือตังหมดแล้วไงประเด็นอะ เออ ตายตาย นี่นะคะ อุ้ย Stardust ขึ้นสามดาวได้ปะ หรือว่าไม่ได้ เอ้ย สองดาวพูดผิด ขึ้นสองดาวได้ปะ ได้ได้ขึ้นสองดาวได้ นี่ Stardust สองดาวนะคะ ความโหด ความโหด อ่ะ up level เลย ใช่ มันสวย ฉันชอบ ฉันชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับดวงดาว อวกาศ อะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่กลัวมากในอวกาศก็คือหลุมดำ แล้วก็ความเวิ้งว้างแบบมืดๆอ่ะ คือกลัว แต่นอกนั้นคือชอบมาก ความดวงดาวอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเราจะ up level skill ให้มันเต็มกันเลยนะคะ ถึงปะ โอเคถึง เจ็ดสิบห้า นะคะ เลอค่ามากๆ สองดาวเท่าซอเบย์อ่ะ เออ เฮ้ย ฉันว่าฉันทำปั้นตัวนี้ให้มันแบบดาวเยอะๆได้อยู่นะ ถ้าเราเติมมากกว่าเนี้ย เออ ดาวมันเยอะได้มากกว่านี้นะเนี่ย เพราะว่ามันเท่าซอเบย์เลยตอนเนี้ย ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปสุ่มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวกันอีกทีนึง ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ดวงดีเหมือนฉันในคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อน ไปแล้วค่ะ บาย